ตั้งแต่ซ่อมในเครื่องมานะครับ ได้หลายปีเพิ่งเคยเจอเคสนี้ครับ เพิ่งเคยเจอเคสนี้ครั้งแรกครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นรูอะไรครับนี่ เนี่ยเห็นบ่ ลูกค้าว่าน้ำมันเอ็กโซ่ทำไมมันไม่อ๋อมันเห็นมันไหลอาบมาเต็มท้องเครื่องเลยครับ นี่รูมันนี่เห็นบ่ เป็นหูจิ่งปึงไหมเนี่ยหูจิ่งปิงเนี่ย ค่อยเบิ่งได้ค่อยสังเกตนะครับ เนี่ย นี่ครับมันไหลมา นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นบ่ เนี่ย เขาเจาะทำไมเนี่ยดูใกล้ๆดิ เห็นไหมชัดไหม ไม่ชัดบ่
ชัดไหลเลยเนี่ย
เนี่ย เห็นไหม
โอ้โห
เขาเจาะหรือว่ามันแตกอีหรือว่ามันโดนอะไรกระแทกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันต้องเอียงใส่อย่างนี้หน่อยเห็นไหมเออนี่
เห็นอยู่
เดี๋ยวนะน้ำมันมันหน่อยเดียวนี่ไหม นะ นี่โอเคเนาะรู้เนาะ รู้สาเหตุแล้วครับว่าทำไมมันถึงรั่วครับ ตอนแรกผมเช็คดีไม่ใช่เช็คดีเช็คดู <laughs> ผมเช็คดูภายนอกเอ๊ะมันก็ไม่มีตรงไหนแตกก็เลย แยกโครงมาดูครับแยกโครงถังมาดูครับก็เจอสาเหตุ เดี๋ยวผมจะเอางี้ดีกว่า ผมจะอุดรูให้ลูกค้าดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้ประหยัดเงินให้ลูกค้านะครับจะได้ประหยัดตังค์นะครับเนาะ ทำไมต้องยิงคิวเลยวะ ยิงคิวให้เธอแหละ โอเคแค่นี้แหละ